วิธีการเลี่ยม วัตถุมงคลประเภท เสือหรืออะไรแบบนี้นะครับ สไตล์โบราณนะครับ สไตล์โบราณก็คือ จะเอาอะคริลิกหลายๆชั้นมาต่อกันนะครับ อย่างนี้ก็ แกนกลางนี่ผมจะใช้สี สีส้มใส่นะครับ แล้วผมก็จะเอาสีน้ำตาลมุก ประกบสองข้างอย่างนี้ ประกบสองข้างนะครับ ประกบอย่างนี้เลยนะครับสองข้าง มันก็จะเป็นแขนสามชั้นอย่างนี้นะครับ นี่ครับสไตล์โบราณก็จะจะเอาใช้วิธีการ เอาอะคริลิกหลายๆชิ้นมาต่อกันนะครับ มาเรียงซ้อนกันอย่างนี้ ก็จะ ก็จะดูสวยดู คลาสสิกนะครับ สมัยก่อนจะนิยมมากนะครับ การเลี่ยมอย่างนี้ แต่สมัยนี้ก็อาจจะ ช่างไม่นิยมนะครับ เพราะว่าจะช้าแล้วก็ เสียเวลาช่างเขานะครับ ช่างก็จะไม่ค่อยนิยมกัน แต่ลูกค้าบางท่านก็ยังชอบอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีเดินน้ำยานะครับ แล้วก็เอาเอาฝามาปิด ข้างนะครับ แล้วก็เล็งให้ดีนะครับ หนีบหนีบคลิปนั้นไว้ไว้นะครับ ผมจะใช้ มีดเสียบนะครับ ให้เดินฝั่งแรกนี่ก็จะง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่า สีใสเนี่ยเราจะมองเห็นน้ำยาอยู่ ให้ฝั่งแรกนี่ก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เพราะมันมองเห็น จะมีปัญหาอีกฝั่งนะครับสำหรับ สำหรับคนที่ เคียงกะน้ำยาไม่ถูกก็จะมีปัญหาอยู่นะครับ แต่ก็จะมีวิธีอยู่นะครับ เดี๋ยวมาลองเดินฝั่งแรกก่อนนะครับ ผมจะใช้รองอย่างนี้นะครับหลายๆชั้น ลองสามอันสี่อันแล้วแล้วแต่นะครับ ผมจะลองสามอันอย่างนี้นะครับ การลองใบมีดก็ให้ห่างออก ไม่ต้องให้ห่างออกมามากนะครับ อย่างนี้นะครับ มาดูวิธีการเดินน้ำยานะครับ ฝั่งนี้เราก็จะเห็นนะครับจะสังเกตว่าเห็นแบบเห็นปลายเข็มเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าแกนกลางผมจะใช้สีสีใสนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเดินน้ำยา ปล่อยน้ำยาไปเลยนะครับ เห็นไหมเห็นน้ำยาไหมครับ แล้วก็เอียงไปให้ไปทางไหนเราก็เอียงไป เนี่ย เอียงไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยการที่เราลองใบมีดหลายๆอัน มันจะทำให้เดินง่ายนะไอ้อย่างนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เดี๋ยวพอหนีบปุ๊บเดี๋ยวน้ำยามันเต็มเลยนะครับ เพราะว่ามันถึงอยู่แล้ว หนีบแล้วหนีบก็ค่อยๆหนีบนะครับ ค่อยๆปล่อยน้ำหนัก เนี่ยครับ ดูพยายามให้น้ำยามันทั่วนะครับ นี่อย่างนี้ก็ทั่วแล้วนะครับ หรือเราจะเติมไปก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา นี่แล้วค่อยๆหนีบไปนะ ค่อยๆหนีบคลิปไป หนีบแล้วก็ค่อยๆดึงมีดออกนะครับ หนีบค่อยๆดึงออก จะดึงออกยากนิดนะครับ อย่างนี้ จะเติมก็ได้นะครับจะไม่รู้เห็นน้ำยาหรือเปล่าแต่ว่ามันเต็มตรงนี้แล้วนะครับมันจะไม่มีผลแล้ว ถ้าเราจะเติมก็เติมได้นะครับ ขอให้มันเต็มติดขอบนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีทึบยังไงมันก็ไม่เห็น รอยน้ำยาอยู่แล้วนะครับ นี่เป็นเดินฝั่งแรกนะครับฝั่งแรกจะเห็นน้ำยา ก็จะง่ายหน่อย เดี๋ยวมาดูฝาหลังแล้วนะครับ